สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้เรามาพบกันในวิชาภาษาไทย ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 กับคุณ KruJoyThanyawan รื่นเริงเช่นเคยนะคะ ก่อนที่เรานะคะจะเข้าสู่บทเรียน เรามาทบทวนพยัญชนะไทยกันก่อนนะคะ เด็กๆอ่านตามคุณครูนะคะ คอควายอ่านว่าคอ งองูอ่านว่างอ ชอช้างอ่านว่าชอ ซอโซ่อ่านว่าซอ ทอทหารอ่านว่าทอ นอหนูอ่านว่านอ พอพานอ่านว่าพอ ฟอฟันอ่านว่าฟอ มอม้าอ่านว่ามอ ยอยักษ์อ่านว่ายอ รอเรืออ่านว่ารอ ลอลิงอ่านว่าลอ วอแหวนอ่านว่าวอ ฮอนกฮูกอ่านว่าฮอ สู่บทเรียนนะคะ เรามาทำกิจกรรมทายภาพกันดีกว่าค่ะเด็กๆ ภาพอะไรลองทายดูสิ จากรูปนะคะ คนกำลังทำอะไรคะ กำลังเทค่ะ ทอเอเท ต่อ ไปนะคะ ผู้ชายคนนี้กำลังทำอะไรคะ เขามีอาการเป็นอย่างไร เขากำลังเดินทำไมลูก เดินเซนั่นเองนะคะ เซ ซอเอเซ ต่อไปนะคะ รูปนาฬิกานะคะ นาฬิกาใช้บอกอะไรคะ นาฬิกาใช้บอกเวลานะคะ วอเอเว ลออาลา เวลา เด็กสองคนนี้กำลังทำอะไรกันคะ กำลังเกเรนะคะ มีคนใดคนหนึ่งเกเรนะคะ เป็นเด็กเกเร เป็นเด็กที่ไม่น่ารักเลยใช่ไหมคะ เด็กๆไม่ควรเอาเป็นแบบอย่างนะคะ เด็กๆอ่านคำว่าเกเรตามคุณครูนะคะ กอเอเก รอเอเร เกเร คำถามชวนคิด คำเหล่านี้มีสิ่งใดที่เหมือนกันบ้าง คำแรกนะคะคำว่าเท คำที่สองคำว่าเซ คำที่สามคำว่าเวลา คำที่สี่คำว่าเกเร เด็กๆสังเกตเห็นไหมคะ ถูกต้องค่ะ สิ่งที่เหมือนกันก็คือสระเอนั่นเองนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนกันเรื่องสระเอนะคะเด็กๆ สระเอ สระเอมีเสียงสั้นหรือยาวคะเด็กๆสระเอนะคะมีเสียงยาวและจะเขียนอยู่ข้างหน้าพยัญชนะเสมอ ฝึกเขียนสระเอ วิธีการเขียนสระเอนะคะ ง่ายมากๆเลยค่ะ ให้นักเรียนนะคะ ม้วนหัวเป็นวงกลมค่ะ แล้วก็ลากขึ้นนะคะ แบบนี้ค่ะ เรามาฝึกอ่านคำสระเอกันเถอะ เด็กๆ อ่านตามคุณครูนะคะ เก กอเอเก เร รอเอเร ในรูปนี้นะคะ เด็กสองคนนี้กำลังเป็นเด็กที่ทำไมคะเด็กๆเป็นเด็กที่เกเรใช่ไหมคะ เกเรสะกดได้อย่างไรเด็กๆอ่านตามนะคะ กอเอเก รอเอเร เกเร คำว่าเซ เซ ซอเอเซ ผู้ชายคนนี้กำลังเดินเซนะคะ ซอเอเซ ต่อไปคำว่าเท เท ทอเอเท เทอะไรคะเด็กๆ เทน้ำนะคะ ทอเอเท เว วอเอเว เวอะไรคะเด็กๆ เวลาค่ะ วอเอเว ลออาลา เวลา เล เล ลอเอเล รูปนี้คือรูปอะไรคะ ถูกต้องค่ะ ทะเลนั่นเองนะคะ ทออะทะ ลอเอเล ทะเล เด็กๆชอบไปไหมเอ่ย เฮ ฮอเอเฮ หญิงคนนี้กำลังมีลักษณะอาการเป็นอย่างไรคะ เฮฮานั่นเองค่ะ ฮอเอเฮ ฮออาฮา เฮฮา เรามาฝึกอ่านเป็นคำกันนะคะเด็กๆ เด็กๆอ่านตามนะคะ เซ ซอเอเซ เร รอเอเร เฮ ฮอเอเฮ เล ลอเอเล เว วอเอเว เม มอเอเม ต่อไปนะคะ เรามาอ่านคำที่มีสองพยางค์กันบ้างนะคะ เวลา วอเอเว ลออาลา เวลา ทะเล ทออะทะ ลอเอเล ทะเล เฮฮา ฮอเอเฮ ฮออาฮา เฮฮา เกเร กอเอเก รอเอเร เกเร ให้นักเรียนเตรียมสมุดขึ้นมาเขียนตามคำบอกกันค่ะ จากนั้นให้เด็กๆนะคะเขียนเลข1ถึง10เช่นเคยเลยค่ะ เด็กๆกดหยุดไว้ก่อนนะคะ วันนี้เราเรียนเรื่องสระเอใช่ไหมคะ วันนี้เราก็จะเขียนตามคำบอกกันเรื่องสระเอนะคะ พร้อมหรือยังเอ่ย คำที่หนึ่งนะคะ ข้อที่หนึ่ง คำว่า เก เก กอเอ เก ต่อไปนะคะ คำที่สอง คำว่า เร เร รอ เอ เร เด็กๆสังเกตด้วยนะคะ คุณครูกระดกลิ้นหรือไม่กระดกลิ้น เร รอ เอ เร คำที่สามนะคะ คำว่า เซ เซ ซอ เอ เซ คำที่สี่ค่ะ คำว่า เท ทอ เอ เท เท ทอ เอ เท อาจจะมีเสียงนกหน่อยนะคะ ต่อไปค่ะ คำที่ห้า คำว่า เว วอ เอ เว เว วอ เอ เว ต่อไปนะคะ คำที่หก คำว่า เฮ เฮ ฮอ เอ เฮ ฮอ เอ เฮ เฮฮา ฮอ เอ เฮ ต่อไปคำที่เจ็ดนะคะ คำว่า เล เล ลอ เอ เล ลอ เอ เล ต่อไปคำที่8นะคะ คำว่า เวลา เวลา วอเอเว ลออาลา เวลา วอเอเว ลออาลา เวลา ต่อไปนะคะ คำที่9 คำว่า ทะเล ทะเล ทออะทะ ลอเอเล ทะเล ทออะทะ ลอเอเล ทะเล เน้นย้ำนะคะ สระเอจะต้องอยู่ข้างหน้าพยัญชนะนะคะ คำสุดท้ายค่ะ คำที่10 คำว่า เฮฮา เฮฮา ฮอเอเฮ ฮออาฮา เฮฮา ฮอเอเฮ ฮออาฮา เฮฮา สำหรับคนที่เสร็จแล้วนะคะ เรามาตรวจคำตอบกันค่ะ ส่วนใครที่ยังไม่เสร็จนะคะ เด็กๆย้อนกลับไปดู ข้อที่เด็กๆยังไม่เสร็จได้เลยนะคะ คำแรกค่ะ เด็กๆวางดินสอก่อนนะคะ แล้วอ่านตามคุณครูนะลูก เก กอเอเก เร รอเอเร เซ ซอเอเซ เท ทอเอเท เว วอเอเว เฮ ฮอเอเฮ เล ลอเอเล เวลา วอเอเว ลออาลา เวลา ทะเล ทออะทะ ลอเอเล ทะเล เฮฮา ฮอเอเฮ ฮออาฮา เฮฮา ใครนะคะที่ยังเขียนไม่ถูกต้องเด็กๆแก้คำผิดให้เรียบร้อยและถ่ายรูปส่งคุณครูในไลน์เช่นเคยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ เราได้เรียนกันเรื่องอะไรไปคะ เรียนเรื่องสระเอใช่ไหมคะ สระเอเป็นสระที่มีเสียง ยาวนะคะ และจะเขียนไว้ด้านหน้าพยัญชนะเสมอเลยนะคะ เด็กๆคะ เด็กๆอย่าลืมฝึกอ่านฝึกเขียนกันบ่อยๆนะคะ จะได้เก่งๆค่ะ สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ